สบายดีทุกคน
สบายดีหมดทุกคนเด้อมื้อนี้ก็มาอยู่กับพวกเฮาสองคนอีกแล้วกับช่อง
น้องแฝดบอม
อ้าวลืมชื่อตัวเองกันได้
บอม
อยู่มื้อนี้เฮาจะพาทุกคนไปใส่น้องบอม
มื้อนี้เฮาสิพาทุกคนไปเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ซึ่งว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือว่าน้ำที่อ่าอยู่ภูยม ซึ่งเป็นน้ำที่เขาเจ้าพบตอนที่อ่าเขาเจ้าจกน้ำเอ้ยเขาเจ้าจกอ่าบ่อแห่
แม่น
เขาเจ้าจกบ่อแห่น้ำหันจะเป็นน้ำที่แบบอ่ายามยามยามฝนกับบ่ขึ้น
น้ำฝนก็น้ำบ่ขึ้นแล้วก็บ่ขุ่นแล้วยามฮ้อนก็
ยามแล้งยามแล้ง
ยามแล้งก็บ่เคยน้ำแห้งแล้วซ้ำเก่าตลอดทุกคนน้ำบ่นั้น
แม่นแล้วอ่าอ่ามีผู้เฒ่าผู้หนึ่งอยู่บ้านน้องแฟดนี่แหละแล้วเพิ่นก็เจ็บเจ็บอดอดแอดแล้วไปพบน้ำบ่อนั้น แล้วเพิ่น
แม่นแล้วเพิ่นลองเอาน้ำมากินเพิ่นอธิษฐานว่าถ้าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็ขอให้ช่วงให้เซาจากโรคภัยไข้เจ็บ แล้วเพิ่นก็ไปเอาน้ำหันมากิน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 ต่างน้ำเลยเนาะทุกคน ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นเซาช่วงเซาจากพยาธินั้น
เดี๋ยวมื้อนี้เพิ่นก็แข้งแหงอยู่เดี๋ยวนี้เพิ่นแข้งแหงหลายเนาะทุกคน ซึ่งว่าตอนนั้นท่านเพิ่นลุกจากเตียงบ่ได้เลยเดี๋ยวนี้เพิ่นแข้งแหงหลาย แล้วมื้อนี้น้องบอมกับน้องยูจะพาทุกคนไปเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์นั่นเนาะก่อนจะเข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ช่วยอันวิจารณญาณในการรับชมเด้อ <laughs> เพราะว่าคลิปนี้ก็ลบลู่กะอ่า
บางแม่น
บางคนลบลู่บ่บางคนก็ว่าลบลู่กะเขาก็บ่อยากให้ลบลู่เนาะค่าสิบเสื้อเฮงก็บ่อยากให้เสื้อเฮงเป็นอ่าความเชื่อของแต่ละบุคคลเนาะบ่อยากให้ว่าเสื้อเฮงแล้วก็บ่อยากให้ลบลู่หั่นนะเพราะว่ามันจะเกิดผลบ่ดีค่ะว่าคลิปนี้ก็เฮาก็บอกให้ว่าทุกคนฮะพิจารณญาณในการรับชมเนาะอ่าเอาไปติชมเบิ่งเนาะว่ามันเป็นอ่าจังใดน้องบอมกับน้องยูจะไปไปเอาน้ำเพิ่น
เอาน้ำเพิ่นเนี่ยเทื่อนี้เป็นเทื่อแรกที่ได้ไปเอาน้ำเพิ่น
แล้วน้องบอกกับน้องยูกับบ่ฮู้ดอกว่ามันอยู่ใสซึ่งว่าเพิ่นว่าเป็นน้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์แล้วเพิ่นสร้างสู่ฟังเนาะแล้วถ้าไผยังบ่ได้เข้ามาติดตามคลิปนี้ก็เข้ามาแล้วก็กดติดตาม
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราเด้อ
เดี๋ยวเฮาก็สิไปเนาะบ่ฮู้ว่าสิไปนำผู้อ่าสิไปจักคนเนาะซึ่งว่าเพิ่นยังพันมาฮับอย่างน้อยนี่เพิ่นมาฮับเนาะเดี๋ยวเฮาก็ไปเบิ่งน้ำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวน้องบอมกับน้องยูจะเฮ็ดเวียกเฮือนแล้วก็ไปเอาน้ำเพิ่นเนาะ
แม่นถ้าให้แดดอ่อนแล้วก็เพิ่นพาเพิ่นสิไปลาไผ่ยังพันกดกระดิ่งก็กดกระดิ่งเนาะอ่า
อี พี ต่อไปเราจะมาเว้าว่าน้ำบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นั้นมันมาจากไสกันแท้
ความเป็นมาของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
แม่นฝากทุกคนกดติดตามไว้ทาเด้อ
กดกระดิ่ง
เดี๋ยวเออเดี๋ยวคลิปนี้น้องบอกว่าน้องยูจะพาทุกคนไปก่อนเพราะว่าตอนนี้เราก็ใกล้จะฮอดเวลาที่จะได้ไปแล้วเนาะ
แม่น
เอาเราจะเอาน้ำไปเออเราจะเอาตุกไปจากตุกทุกคน ซึ่งว่าเอามาแต่งกินก็ได้แม่เอามาซึ่งว่าเอามาแต่งกินก็ได้เอามาต้มเอามาเฮ็ดหยังก็แล้วแต่เนาะเพิ่นว่า
น้ำต้ม
แม่นเป็นน้ำบ่อน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวเราจะไปกันเลยทุกคนรอติดตามเบิ่งเด้อไปทุกคนตอนนี้เราก็ได้สิได้ไปแล้วเนาะแต่บังเอิญเพิ่นเกือบไปไกลเอา เอาแล้วเด้เพชรดังน่ะ ไปเอาตุกไป ให้น้องบอมเอากระตุกยูสเดอร์บอมกระตุกอีกไอ้นึงนะบอม กระตุกอีกไอ้นึงเดี๋ยวเราไปบึ้งคน ทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาฮอดแล้วเนาะนี่ก็คือน้องอาเมยอ้าวบ่แม่นเนาะเบิ่งทางในก็ได้ทุกคน โอ้ทางในเพิ่นบ่เห็นมีเมตู้ติ้งมีเมล่าเนาะก็คือพ่อตู้แล้วก็คนขับรถ อันนี้เราก็เลยสิไปโอ้ยพ่อสิขึ้นไปโอ้ยไปก่อนไปก่อน
มูตู่ตา
นึกว่าขับรถไปพุ่นโอ้ตายตายยับเด้
ตา
โอ้กระตุกติ่งตายหมดละสุ บ่ได้แล้ว
โอ้ ย
เขาก็บ่ทันละคนเร่งไปละ
บุหันแมนอยู่หันบอดอ่ะ
เดี๋ยวเราสิจับบึ้งโมงเนาะว่าสิได้จักโมงตอนนี้ก็ได้อยู่ประมาณห้าโมงสิบเจ็ดเออสิบเจ็ดโมงสองนาทีเอ้ยสามเจ็ดนาที
เปิด นั่งลงอีมวยน่ะ ฮะ
มวยสบายดีเพิ่นในแม่มวยสบายดี
ได้ สบายดีเพิ่น
เอ
เออ้
ยเนาะ นี่ก็คือแฟนต้าสบายดีเด้
ชื่อมวยเด้ อ ชื่อมวยเด้อ
นี่ ซื้อมวย อายุเอ้ยบอกได้เนาะ <laughs> อามวยเข้าห้องมอเดลแล้ว
จบแล้ว
ฮะอ้าวปืด <laughs> กระโปรงปืด <laughs> เดี๋ยวเรากะสิไปพ่อกันเลยเนาะทุกคนตอนนี้ กับตอนนี้กำลังเดินทางไปนะคะ
ให้บรรยากาศอ่าตอนขึ้นภู
อยู่ แม่ตอนขึ้นภูให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ
มีรถแก่
มีรถแก้แห่แน่ มีรถแก้แห่แน่ โอ้ตายคัก
ไม่หรอมุน
มูนมากมูนมูนนี่นะโอ้เข้าเอ็ดเดอข้างนอกเขาคือบ่เข้าในตายแท้ผมยอมสีทองเลย
ไอ้จัง
โอ้
<laughs> ปุกตา
ทุกคนบรรยากาศตอนนี้เราขึ้นมาถึงแล้ว เราขึ้นมาน้อยหนึ่งละ
อยู่ที่ตีอยู่ทูอยู่ที่ภูยม
อยู่ที่ตีนภูโยม
โอ้โห อันนี้ก็ภูยมแล้ว
ก็คือว่าที่มาบึ้งตะเวนเนาะก็คือว่าบึ้งไม่ได้เลย ได้แต่ตะฟัง อันนี้ว่ะ
เออ
อ้าว ผู้คนมาเอาไล่เนาะ
ก็อันนี้แหละบอกจะว่าแม่อันนี้ ลงลงลงเออเอออีมวยจะดึงกันต้าเลยไหม หอดแล้วทุกคน เออ
เออทอนี่วะ นี่เนาะทุกคนตอนนี้ก็ฮอดละนี่ คนมาเอาไล่เนาะ
ค่อยไปพูมาแล้วแม่
ลงบ่เนี่ย
เขียนว่าห้ามอาบ
เพิ่นเพื่ออาบว่ะ ตอนนี้ก็ฮอดแล้วทุกคน
ลงพร้อมได้ทุกคน
มีพ่อตู้มาเนาะมีตู้กับเมตู้มานำ เมตู้ติ้งพ่อตู้เฮา <laughs> อากระตุกลง เฮากลับมา เกือบอีก ตอนนี้ก็ได้อยู่ประมาณ
ป้าอยู่ไปบอกเสื้อเจ้า
โอ้ เขาเดินจากนาทีวะ
ไปอยู่
เอ้ย อู้ตอนนี้ก็มีคนมาเอาอีกไหมถูกไหม ด่างเนาะน้ำบ่อนี่เนาะ
ทำมาฮอดกันหาตรงๆกันเด้อ
โอ้ดอกไม้ของมันจะโต้งสองอันเลยบ่
ไปโต้งไหม อธิษฐานเด้อบอมก่อนโต้งเด้อ
เอาอันนี้บ่มีฝ้าวะ
ไป
เออประตูตั้งคันห้าก่อน
บ่ฮู้ของบ่เด้อประตู
นี่บ่มีฝ้าวะฝ้าบ่มีเฮียอยู่หั่นวะ
มวยยับออกเพิ่นมวยเออ ตั้งบ่มีประตู ซึ่งตัวนี้เขาสิมาเอาเนาะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ทุกคนนี่เพิ่นจะเขียนว่าภาษาลาวว่าก่อสร้างโดยห้องการสาธารณสุขเมือง วันที่สามสิบเดือนหก สองพันสามเนาะแต่เพิ่นเพิ่นจะต่อมาแต่พุ่นเนาะ ตอนนี้ประตูกำลังคอ
คือให้ขันห้าดอกไม้ธูปเทียน มา มาขอคำขอยอขอ เอ
เอาน้ำต้องแม่ชื่ออันอันอันนั้นนะ
อ น้อยนี่แหละ
ตรง
มีคุกเป็นคุย
ตรงเลยลูกมันจะเข้าไป
อืม
ตอนนี้เขาก็โต้งเอา
ต้องให้เศร้า เออต้องมือนี้บ่ถึงต้องมืออื่นบ่นับต้องมือเศร้าสุขเทียนเย็นดีให้ต้องให้เศร้าเป็นทุกข์เป็น
อันนี้กระตุกเจ้าติบอก
ขอให้สุขให้ยำเด้อเจ้า
ร่างกระตุก
ยาพยังฮักไม้มาขอ ไปไว้ขอวอนไปปกปักรักษาคุ้มครองให้เย็นเป็นสุขดี
นี่คือครับเนาะ
เออสิละเจ้าหักยาพญาหักไม้เจ้าเอ้ยเออเป็นลูกเต้าลูกหลานบ้านเมืองเออได้สิบรรษาห้าบรรลือเออยินข่าวคนว่าน้ำอันนี้ดีน้ำอันนี้ศักดิ์สิทธิ์น้ำเทวดาน้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์เออมาปัวพญาโลคา เออลูกเต้าบ้านเมืองได้เป็นพญาเจ็บเส้นเจ็บเอ็นเจ็บหัวเข่าแข้งขาเจ็บอันเดอก็ดีเจ็บท้องเจ็บไส้เจ็บพยาธิอันเดอก็เฮือส่วงเฮือเซา สักคนตาบ้านลือเพิ่นว่าอันนี้ดีบ้านอันนี้ ทางยุคฮักยาอันนี้น้ำเทวดาอันนี้ขอเฮอปิ่นปัว ลูกเต้าลูกหลานบ้านเมืองขอเฮอเจ้าที่เจ้าท่าน เออน้ำเทวดาอันนี้นะเฮอปิ่นเฮอปัวเด้อเจ็บอันเดอก็เฮอส่วงเฮอเซา พญาโลคาพญาโควิดอันเดอก็สู้เฮอส่วงเฮอหายมาตกมา เออขอเฮอส่วงเฮอหายเด้อพญาโลคาอันนี้น่ะ พญาโควิดอันนี้ก็เฮอตกลงไฟไหลลงน้ำไปต้องเป็นตกนกเข้าหังเออได้มาอยู่มากินให้มา
แม่คุณโต
ไว้คุณกันเนาะ เอามาบูชมบูชาเจ้าขอคารวะ
ไปได้อยู่อ่ะมิตุ โอ้ได้อยู่เขาเอ็ดไม้ต่อ
เป็นยังไง
ตอนนี้ตู้จะเอาไปไว้พูนเนาะหึงพุ่น
ไปบ่ได้บ่
อธิษฐานเด้อเด้อ
เอาอันเด็ก
ต่อโต้งหั่นน่ะ
ฮะ ไปเอา มาเจ้าสิเปล่าอันเด้อ
บ่จะ
บ่เพิ่นสิไปไว้
พูดมันไปได้นี่ไปบ่ได้บ่
เอ อเอาไปไว้คุณไปก็ได้
อุ้ยเขาว่าเจ้าไปบ่ได้ไม่ตุ
ฮะ
จะไปบ่ได้ มันมีไม้แต่ไอเดียว
ทำดิ
อืมอ่ะ
ไปก็ได้แล้วก็ยาก
ฮักฮักษามันก็มันบ่มีขี้นิดขี้เหงื่อขี้หยะเลยหรอบ่เนาะ
อาบไปได้คือแล้วเนาะ บ่
บ่
เสื้องามปานนี้เนาะ น้ำมาแต่บ่เทวดามันเพิ่น
หุ่น
เอาหักยาพญาหากไม้เออไม่ได้มา
มาเตียงพูนถึงพุ่นเนาะ
ปิ้นมาปัวพญาติโลคามนุษย์มนาอันนี้
เต็มละ
ปันซาหาบันหรือลูกเต้าลูกหลานจึงได้
อ้าวเรียกว่าเปลี่ยน
มาข้อเออมาบูชม
เต็มละ
เป็นว่าเป็นแล้ว
บูชาเฮาปิ้นเฮาปัวเอาเด้อ
ต้องต่อ
มนุษย์มนาบ้านเมืองอันนี้มีพยาธิโลคามาเบียดมาเบียนพยาธิโควิด เดี๋ยวนี้แหละมาบ้านมาเมืองเฮาเออลูกเต้าลูกหลานจึงได้มาข้อนำศักดิ์สิทธิ์อันนี้มาปิ้นมาปัว
อันนี้เนาะ เฮากระตุ้งเอาไปได้แล้วจากตุกตุ้งได้จากตุกแล้ว
เออ ปิ้นมาปัวเอาเฮ้อ
สองสองตุก
ช่วงให้เซาเด้อ
สองตุกละ เริ่มตุ้งเอาโต
เทวดา
เฮาเอามาจากตุกมื้อนี้
เจ็ดที
โอม
แปด
สอง
พญา
เก้าตุก
สี่
ลมหาราช
แปด
เจ้าป่าเจ้าเข้าเจ้าโพ
สองสี่หกแปด
ไป
ร่วมสุข
นั้น
เก้าเก้าตุกเนาะ
รักษา เออมาปิ้นมา
นั่นใช่
เฮามาสองสี่หก
ปัวเด้อได้กินน้ำกินอันนี้นะน้ำศักดิ์สิทธิ์อันนี้พญาโลคา
เจ็ด เจ็ดคนเนาะทุกคนเฮามาเอาน้ำมื้อนี้
ขอเขาตกลงไฟไหลลงน้ำ
มาแปดลงหนึ่ง
โอ้ไปเจ็บทั้งยำเลย
อืมมาแปดแล้วลง
ให้เข้าหาเด้
ลงหนึ่งแล้วเหลือเจ็ด
เพราะท่าน
อ
ได้คนนี้เขาก็ได้แล้วเนาะ
เทวดา
แม่
บอก
มา
ละเออ
อยู่โดด
รักษาและลูกเต้าได้มาแม่
แม่ละแม่น
อืม
เป็ดเดือหัวหัน
ลูกหลานบ้านเมืองอันนี้ได้มา
คือกันแล้วเนาะ
ขอน้ำอันนี้นะน้ำศักดิ์สิทธิ์อันนี้นะขอให้มา
อืม
ขึ้นมาปัวเออพญาโลคาให้ตกลงไฟไหลลงน้ำเด้อ เจ้าที่เจ้าทาน
เอาเพลงอาบน้ำมาอีกนุ่งเครื่องงามมาอีก
ผมพระ
เนี่ย
ฟ้าผมลือได้
มันจะเป็นแบบนี้สองอันลงมาแบบนี้
ผมรักษา
แล้วเราก็ต้มเอาแบบนี้เนาะ
ปัวพญาโลคา ทำให้คูณเด้อพญาโลคาอันนี้ตกลงไฟไหลลงน้ำได้แล้วก็เลยมากินน้ำอันนี้นะ
แล้วเราอยากอ่ะ อยากได้อย่างเราก็ต้องอธิษฐานเอาเนาะ
นี่ก็ได้หรอ
แล้วมันจะเป็นผลดีเนาะเราต้องตกก่อนก่อนโต้งเอาน้ำเนาะทุกคน
ลูกเต้าลูกหลานนี่มาก็ น้ำศักดิ์สิทธิ์อันนี้ไปกินให้มันช่วงเฮือเซาพญาเดือกระไดนะพญาโควิด ก็เฮอช่วงเฮอเซาได้ กินน้ำอันนี้แล้วนะ
ตลก
ซึ่งว่ามีคนมาโต้งเอาอยู่นะ
เอาอันไปเต็มแล้วเอาไปใส่รถนี่
สองตุกแล้ว เพราะว่าแต่ละเทื่อจะมีหลายคนมาโต้งเนาะ
ไป ไปกูเดี๋ยวมีแหงแล้วอันอันนี้แหละกำลังนี่แหละ
แต่เฮามาคำ
ป้าตัวนั่งหลังนี่ ฮะ นี่แหละ
กับไอ้น้อยนี่ก็จะได้เอาสองตุกไอ้น้อยตุกนึงเพราะ
เออตัวป้า
มันน้อยคนเด้ แต่เราจะตุกได้แต่ตุกเดียวนึงนะกันเอามานี่นะบุมีตุกน้ำ
ตอนนี้เขาก็โต้งเอา
อันสองตุ๊กก็เอาไปเงินให้เขาตุ๊กตุ๊กนึงเอง อันคัน
เอาตุ๊กน้อยนี่คะแนนนะแม่
เออของอันตุกน้อยนี่ของไม่ตู้อันนี้น้ำตู้จะเอาเมิดก็
เออ
เออ
ของเฮาอีกตุ๊กช่องตุ๊กบ่ตุ๊กน้อยค่ะ
บ่แล้วของไม่ตู้เมิดก็อันนี้ของโตได้ปะเออของโตกับซองของไม่ตู้เอาซองเสร็จ
ผมก็บ่ย่างนะลูกคันว่าอันนั้นเอาของป้าน้อยแล้วก็อันนั้นก็ให้มันตู้
เที่ยงกัน
ไปตู้มาตู้มาเลย
เที่ยงกันเอากระตุก เที่ยงเอากันกระตุกเนาะ
เที่ยง
ก็คือว่ากระตุกเอามาน้อยแบ่งคนบ่พอ
น้อยวันนี้
ใส่อันนั้นอันต้มบนนี้บ่มี
มาซ้ำนี้ตลอดเลยเนาะ
ตัวมัน
ตองกระย่าวะ
มันบ่ต้องละมันบ่มีละ
มันบ่ทันมาซั่นไป
มันมันบ่ทันซื้อ
บ่มันก็บ่ได้โดนพอปานเด้อ
ไม่เดี๋ยวจริง
ตั้งกระตองเอาหมดเสด็จน่ะอันอันบ่ตองเอาไปได้แล้ววะ
โอ้ยเอาไปจุกละไปพ้นเฮือนแล้วจะต้องกินไปมันกระเพาะมันต้องเองดอก
ย่าเราบ่ตองกระย่า
ยากระเจี๊ยดเด้อเอาไปละ
ไปแล้วไปตองนะ
ซึ่งตอนนี้ก็มีคนมาเอาอีกเนาะทุกคนมาทุกเมื่อเนาะนำเออมาเอาน้ำบอนนี้มาทุกเมื่อทุกเวลาเลย
เอาน้ำไปก่อนนะ
เอาไปเริ่มพูดกันแล้วนะ
ว้าวดิตัวเอาไปเอาไป อันนี้เอาไปต้มกินเลยได้นี่เนาะ
เออกินแล้ว
บทาต้มเลยเนาะน้ำอันนี้เนาะเพิ่นกั้นเลยน้ำสะอาด เย็นสุดเลยเลยเนาะ
เมื่อ
เย็นก่อน
กินสามกินเจ็ดสิบเด้อมันช่วงมันเตาเบิดนี่แหละ
บัดเมื่อแล้วกินเจ็ดคืน
เออคือว่ากินเจ็ดตุกโอ้โตตุกอยู่
เหนียวแตก
ลงเลยลงเอาต้มซื้ออันอันต้องต้องต้องทำไมของแม่มาค้ำอันนี้นะของสมานี่นะต้องไหมต้องไหม
อันนี้วะ
ตาเออเออสีแดง
เอาเสื้อเอาเสื้อ
อืม
มือไปได้ คือไปแล้ว
มือด้วย
เมื่อนี้แม่จึงสุดทางคุณแม่นี่เนาะ
เอาลง
ที่มือ
ไปไป
ตอนนี้เฮากันแล้วแล้วเนาะ
หน้าบหยัดบดีล้างเขามันดีเนาะ
จับตบหัวแม่บ่อายุ
เอ้ยยังพันได้ตกเออเอากินห้ากินเลยสามคืนนี่เนาะอันนี้ก็เริ่มเริ่ม
อือหายพยาธิลงคา
อันนี้เพิ่นให้บริการเมื่อเมืองรองสารนี่เนาะมาเอาสามารถมาเอาได้
หนังเส้นหนังสือกะฮกาฮะเก่ง
ป้าซาหัวบ่นี่มวย
เอา
ซาหัววะ
กินเลยอยู่ฉันกินเลย
กินก็เป็นยัง
กินเลย
ล้างมือดีๆก็มันสีเขียว
เฮ้ย
ดีกันเกม
ตัวล่างได้ อ่ะหายพยาธิโลคาเพราะเป็นเวรหายวัดไอไข้หนาวหายไปในนี้ต่อไปให้ร่ำให้รวยให้หั่งให้มี
ให้กินเลยไหม ให้กินลงมือไหม
กินเลยวะนะ
หั่งมีร่ำรวยร่ำรวยเด้อเอา
บ่ล่ำล่ำบ่รวยก็หายพยาธิโลคามันหักสิรวยมานำล่าง
อิ่มเลย
หายพยาธิโลคา
สามคืนมาประตูจะคืนประตู
เจ็ดคืน
จะคืน
เออเจ็ดกิน
มาเขากินจะสามคืนอ่ะซูปอีกก่อน
กินรถ เอาสามคืนสี่คืนก็กินลูกไอ้กินมันอิ่มมาแหละ
กินต่ออีกวันนะบอม
อืม
อาป้าจ้อยได้บ่อันนั้นนะบ่ล้างหน้าล้างตาว่าพยาธิโลคานะ
มา ล้าง ล้างแข้งล้างขาก่อน
ได้
อืม
นี่ไปตู้ได้มวย
อ่ะแล้วละวะ โอ้เย็นขนาดมันก็บ่ได้มีขี้เหงื่อก่อนเนาะ
ล้างหน้าไม่อยู่เออบ่น้ำใสใสในบุมีฮอตขี้เหงื่อเลยทุกคน
อืมอ้า หายพยาธิโลคาเด้อลูกเต้าลูกหลานบ้านเมืองมา เลยมาล้างมาช่วยล้างหน้าสิ เออพยาธิโลคาตกลงไปไหลลงน้ำเด้อเจ้า
กินก็ได้
กินก็ได้
ที่เจ้าท่านเจ้า
อืม
ล้างหน้า
เจ็บหัวเข่านี่ก็เฮือมันส่วงมันเซาเด้อแข้งขานี่น่ะ
อืม ดีนะจ๊ะ
คือไปได้มาได้เออ
ลูกมันอิ่ม
ช่วงมือหายพญาโล
คือส่วงเฮือให้พยาธิโลคาอันนี้น่ะเพิ่น
เฮ้ย ออกไปไหม มันอิ่มนะ
เบิ่งหน้า
อืมพยาธิเออ
มาม่วยเออแน่
ช่วง
เอาเลยตกงอนตกเหงาแน่
อืม
อืม เอา ที่มันตก
ตกธรรมทักมันจะดี
จะมีแต่อันดีๆเข้ามาในชีวิตให้ร่ำให้รวยให้โชค
ไปไหลลงน้ำเด้อเจ็บแข้งเจ็บขาเออ
มัน
ให้มาเด
เจ็บเข่าเจ็บ้
ขยัน
อ
หัวเด้อช่วงเฮือเซาได้บัด
ให้อยู่ดีไม่แห้งเมื่อทุกผู้ทุกคน
เอาเอากินลูกกินกินเจ็ด
กินนะ
ให้
คืน
บัดนี้น่ะ
หายจิตจิตซีได้
มันยังค่อยป้องเหียนหนังเส้นหนังสือยังค่อยได้ดี
พยาธิอันใดก็ได้
คำคูณคำคูณอ้าวซอยลูกซอยหลานเด้อเอาเอาเอาโอ้มันเปรี้ยวหมดแล้วลูกไป
ไปมวยขึ้นรถด้วย
ไป
ไป
อ่า
อิ่มละ ตอนนี้ก็อิ่มแล้วเนาะ
อ่า
ขึ้นเมืองแล้วค่ะบัดนี้
สาธุ
อ่ะบ่ได้หมดเลย
ขอให้ปกปักรักษาลูกหลานทุกคน
บ่
ตาย
ไปบอก
เมื่อบัดนี้นะ
บอก ไปทางล่างเออขึ้นทาง
สาธุขอบ
เข้าทางล่าง
ซึ่งซึ่งตอนนี้เรากำลังสิเมื่อแล้วเนาะเพราะว่าเราก็เอาแล้วแล้วเรากำลังสิเมื่อ
ทางแม่แม่แม่
เออได้ตาม
ไปขึ้นไป
ตามคนกับลูกขึ้นขึ้นนี่ก่อนก็ขึ้นเลย
ยังแม่เขาอีก
เอาขึ้นนี่แหละเธอ
เออ
ขึ้นแล้วก็ขึ้นนี่แล้วก็ไปพุ่นแล้วก็
ก็ขึ้นนี่เลยซะ สองสองคนนี้ขึ้นเลยซะตุ้นเข้านี่แม่มาเข้านี่แม่แม่นะ
นั่งลงลูกนั่งลงต้องนั่งกระบะ เดี๋ยวนั่งซาก
เอา
ขึ้นได้ขึ้นได้
นั่ง
ขึ้นเสือก็ได้นะ
นั่ง นั่ง
นะ เดี๋ยวเราไปพบกันอยู่เฮือนเนาะทุกคนไปพบกันตอนอยู่เฮือนอีกครั้ง
มาเข้ามาเร็ว
เข้ามาเร็วเพิ่นได้ ซึ่งตอนนี้เขาก็ได้มาแล้วเนาะเจ๊เจ๊ขอบเจอเด้อไปเอาน้ำแล้วมาบอกมือเด้อ
เพื่อนหลุด
ไปตอนนี้
ไปนำทางทาง
<laughs> คาท่าจะมาไปกาย ตอนนี้เขาก็ไปเอาน้ำมาแล้วเนาะทุกคน
กระเป๋าไล่อะแบ่งกันแบ่งกระเป๋าอ่ะ
โอ้ ไปเอาทุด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 ต่อเรียนกันไปเอาอยู่ ซึ่งคลิปนี้น้องบอมกับน้องยูกับสิปิดไปเพียงเท่านี้เนาะ
แม่น
ถ้าใครอยากรู้ว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้มาจากไสกะช่วย
กำเนิดมาจากไส
แม่นแล้วก็กดอ่าติดตามไว้เนาะว่าเราจะมาเว้า อี พี ต่อไปเนาะว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้มาจาก
แม่น
ย้อนสาเหตุอย่างมันจึงมาจากแล้วก็มีคนให้แด้แล้วก็มีคนอ่าเจ็บปวดเออมีคนเจ็บมีคนแบบว่ารู้สึกว่าบ่สบายแล้วนะทุกคนว่า
ไปเอาน้ำหันมา
เออแม่นแล้วเราจะมาบอกทุกคนไว้ อี พี หน้าเนาะคลิปนี้น้องบอกกับน้องยูกับซีขอลาไปก่อนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องบอมกับน้องยูเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมกับน้องยูให้คลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
ปาติโตเท้า.